กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนักเตะแล้วก็จะมาแจกเทคนิคแผน 424 นะครับ ใครที่รออยู่นะครับรอรับชมได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับการนักเตะสัปดาห์ที่3นะครับกิจอควานะก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับนะแล้วนี่ก็เป็นในส่วนของ Star Pass นะครับใครที่ยังไม่เติมฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็คฟรีนะครับอย่าลืมไปรับมัสเคกันนะครับผมนะ เริ่มต้นเราก็รับมัสเคกันก่อนเลย แล้วก็มีแจกซิโก้ด้วยนะครับกองกลาง CAM นะครับตรงนี้ก็สามารถรับได้ในอีก 4 วันนะครับรอรับได้เลยนะครับนะการนักเตะฟรีนะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นจากนะครับกิจกรรมกันก่อนเลยนะ เมื่อวานผมได้ทำคลิปแจกเทคนิคไปนะครับ4-3 Holding นะครับบอกเลยว่ามีคนสามารถขึ้นโหมดแชมเปี้ยนได้นะครับใครที่ใช้เทคนิคนะครับแผน 4-3 Holding ที่ผมแจกไปนะครับบอกเลยว่ามันต้องมีปรับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ อันนั้นก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็นะครับช่วงท้ายคลิปเราจะแจกเทคนิคแผน 424 กันด้วยนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูเหมือนกันครับเป็นเทคนิคของทางต่างประเทศนะครับเขาได้ทำการแจกนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการก๊อปเข้ามานะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เล่นแผน 424 แต่ว่าผมก็พยายามหาเทคนิคแล้วก็เอามาแนะนำให้กับทุกๆคนได้รับชมนะครับอาจจะเป็นเครดิตของคนอื่นนะอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้เขานะครับผมไม่ขอรับเครดิตนะครับนะเพราะว่าผมก็ได้ทำการ เอาง่ายๆคือเราไปดูเขานะครับแล้วก็เขารีวิวมาให้แล้วเขาก็แจกมาเราก็ดูแล้วก็ผมก็เอามาแจกให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมกันนะครับสามารถเอาไปลองเล่นได้นะครับแผน 424 นะ โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกิจกรรมกันก่อนนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม ภารกิจประจำสัปดาห์นะครับก็มีมัสเคแจกนะครับตรงนี้แจก2ตัวนะแล้วก็ของรางวัลต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แกลเลอรี่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับนักเตะสัปดาห์ที่3นะครับ OVR 109เนี่ยจะมีคาฟูนะครับแกเรตเบลลิวันโดนะครับ3ตัวนะที่เหลือก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะย่อยๆเนี่ยสำหรับคนที่เปิดได้นะอย่างมามูดเนี่ยถามว่าน่าใช้ไหมก็ พอใช้ได้นะพอใช้ได้อยู่นะครับนะสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ก็สามารถเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับนะหลายคนนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคำถามแน่นอนนะครับระหว่างแกเรตเบลนะครับกับนี่เลยนะครับ ยูเซบิโอจะเลือกใครดีนะครับ สำหรับผมนะครับเนื่องจาก patch นี้นะครับเรื่อง skill การตอกส้นนะครับมันไม่ได้เอื้ออำนวยนะครับผมคิดว่ายูเซบิโอน่าใช้กว่ายูเซบิโอเนี่ยบอกเลยว่าทั้ง Head to Head Manager นะครับบอกเลยว่าเล่นได้ดีมากนะส่วนแกเรตเบลเนี่ยถ้าเล่น Manager ผมคิดว่าก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความเท่นะครับผมก็แนะนำเป็นแกเรตเบลแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการความเท่นะแต่คุณต้องการความเก่งผมแนะนำให้เลือกยูเซนะครับผมสโคนะครับกองกลาง CM OVR 108 นะถามว่าน่าใช้ไหมก็ ถือว่า พอใช้ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับนะ500 ชิ้นส่วนเนี่ยถือว่าคุ้มมากเนี่ยสามารถมาแลกแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับผมแล้วก็ริวันโดนะครับผม ฝีเท้า 123 การยิงอยู่ที่ 122 การส่งบอล 109 การเล่นบอล 123 สภาพร่างกาย 88 เท้า 54 ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ค่าพลังงาน 4 ดาวครึ่งท่า skill 4 ดาว คุณสมบัติยิงบอลโค้งเหนือชั้น ยิงประตูที่ไกลครับ work rate เป็นสูงต่ำท่า skill เป็นรูเล็ตนะสำหรับริวันโด ถ้าในมุมมองผมนะครับริวันโด Manager เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากนะแต่ Head to Head ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัดยิงด้วยเท้าซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าให้มองข้ามไปได้เลยนะครับไปหาตำแหน่ง LW ที่ถนัดเป็นเท้าขวาจะดีกว่านะครับเพราะว่าสไตล์การยิงด้วยเท้าซ้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องหาจังหวะนะครับมากกว่าพวกที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับผมนะสำหรับริวันโดอย่างแกเรตเบลนะครับฝีเท้าก็ถือว่าให้มาดีนะครับฝีเท้าให้มา 134 การยิงอยู่ที่ 125 การส่งบอล 106 การเลี้ยงบอล 122 สภาพร่างกาย 101 นะครับ patch นี้นะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตอกส้นทำได้ดีเนี่ยแกเรตเบลเนี่ยน่าใช้มากนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับตอกส้น skill การตอกส้นเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือน patch เก่าๆนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า patch นี้มันสำหรับการต่อบอลนะครับโอเคนะครับสำหรับแกเรตเบลก็ถือว่าพอใช้ได้นะคุณสมบัติที่ให้มาก็จะมีฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูได้ไกลครับแล้วก็ work rate สูงกลางท่า skill เป็นท่า ยิงหลอกเปิดทางนะครับไม่ใช่ท่ารูเล็ตนะ สำหรับแกเรตเบลใครเปิดแพ็คฟรีได้หรือว่าใครมาแลกเปลี่ยนแล้วเอาไปใช้ดูรีวิวกันมาหน่อยนะครับนะแกเรตเบลคาฟูนะครับ OVR 109 ตำแหน่ง RB นะถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ เกมบุกถือว่าได้เลยนะครับเกมรับก็อยู่ในระดับที่ดีนะไม่ได้แย่เลยนะครับนะสำหรับคาฟูใครที่ใช้นะครับฝีเท้าก็ให้มาถึง 125 นะครับ แล้วก็เกมการตั้งรับนะครับ 119 สภาพร่างกายก็ 109 นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับนะคาฟูมาแลกเอาไปใช้ได้นะครับ 1,500 ชิ้นส่วนนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับนักเตะ สัปดาห์ที่3นะแล้วก็นักเตะพิเศษเฉพาะทีมนะครับ ส่วนผมนะครับจะเลือกเป็นเปเล่นะครับ ก็จะมีในส่วนของเจดอนซานโชนะครับซานโชเนาะ OVR 106 ก็เข้ามาเป็น 300 ชิ้นส่วน ส่วนใครที่ เลือกเป็นมาราโดน่านะครับ เป็นตัวอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะ แต่ละคนอาจจะเลือกไม่เหมือนกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับเรื่องการ์ดนักเตะ อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องการนักเตะที่มีเข้ามาเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับนักเตะนะ แกเรเบลครับ ตลาดฟ้านะครับ ทุกคนเนี่ยคนเปิดได้เยอะมากนะครับ แล้วก็เทขายนะ แกเรเบล ยูเซเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะครับ น่าใช้นะยูเซเนี่ยไปซื้อเม็ดส้มใช้ยังคุ้มกว่านะครับ ราคา 2,000 กว่า M อ่ะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เรื่องราคาเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ในส่วนแพ็คในร้านค้านะครับ ก็เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมได้ลองสุ่มเป็น 3,000 เพชรนะครับ ให้กับทุกคนได้รับชมกัน โอเค สุ่ม 3,000 เพชรก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปแจกเทคนิคแผน 424 กัน แตะเพื่อเปิดนะครับ วอล์กมา อังกฤษนะครับ CB เชลซี โอ้โห OVR 105อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แพ็คต่างๆนะ สำหรับใครที่สนใจเติม FC Point นะครับ ร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปแจกเทคนิคโหมดผู้จัดการทีมครับ แผน 424 ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแผน 424 ผมไม่เคยลองเล่นนะครับนะสำหรับแพทนี้นะครับ เป็นเทคนิคของทางต่างประเทศนะครับ เขาได้ทำการแจกมา เราก็จะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องได้รับชมกันนะครับ ใครที่รอแผน 424 ส่วนใครที่จะรอแผนอื่น เดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับจะพยายามหามาให้ทุกๆแผนนะครับสำหรับใครที่ขอมา มาเริ่มต้นกันที่ความเร็วนะครับ ตั้งไว้ที่ระยะ 3 นะครับนะก็คือตั้งไว้สูงสุดเลยนะครับ ก็คือการขึ้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าขึ้นเกมเร็วมากนะครับ แผน 424 เพราะอะไรถึงขึ้นเกมเร็วนะครับ เพราะว่าแผน 424 นะครับมีกองหน้าถึง 4 ตัวนะครับ กองหน้า ST 2 ตัวนะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ อีก 2 ตัวนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากสำหรับตำแหน่งกองกลางนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าใครมีรุดกุลิตนะครับผมแนะนำว่าให้หาตัว top อีกตัวหนึ่งมายืนคู่รุดกุลิตได้เลยนะครับพยายามหากองกลาง CM ที่สามารถเล่นสไตล์ Playmaker ได้แล้วก็เป็นเกมรับได้ด้วย ผมแนะนำกุลิตตัวแรกเลยระยะทางการส่งบอลถ้าเกิดว่าเราตั้งไปที่ระดับ2แล้วนะครับเกมรูปแบบเกมของเราเนี่ยมันไม่ดีผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นระดับ1ได้นะครับ อันนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วก็แนวคิดการเล่นครับยังคงเป็นการบุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งครับเป็นอิสระนะครับ มาดูกันที่การบุกนะครับ แนวโน้มการส่งบอลครับตั้งไว้ที่2นะครับแล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลตั้งไว้ที่1แนวโน้มการยิงตั้งไว้ที่1เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารูปแบบการยิงเนี่ยจะยิงน้อยหรือว่ายิงมากแต่ผมคิดว่าตั้งไว้ที่1เนี่ยการจบสกอร์นี่บอกเลยว่าจบสกอร์แบบเน้นๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจบสกอร์น้อยผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นระดับ2ได้นะครับโอเคนะ แต่เริ่มต้นเนี่ยตั้งไว้ที่1ก่อนนะแล้วก็การคุมตำแหน่งครับตั้งไว้ที่เป็นระบบนะเดี๋ยวเรามาดูการตั้งรับของเขากันบ้างนะครับ การตั้งรับนะครับจะเป็นกดดันอยู่ที่2ระยะห่างอยู่ที่1นะครับความก้าวร้าวอยู่ที่2เช่นกันแล้วก็แนวกองหลังเป็นคุมพื้นที่นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับเทคนิคแผน424ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับใครที่มี OVR 113 114 นะครับลองเอาไปดันแรงดูได้นะครับผมโหมดผู้จัดการทีมผมก็หามาให้แล้วก็เอามาแนะนำให้ได้ประมาณนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะของผมเนี่ยจริงๆมันก็มีครบนะครับแต่ก็อยากจะพยายาม เสริมทีมให้มันแน่นกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับแผน424โอเคลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่นะครับความเร็ว3นะครับระยะทางการส่งบอลอยู่ที่2นะครับแต่ว่าสามารถปรับไว้ที่1ได้นะครับในกรณีที่เราอาจจะนำอยู่นะครับสามารถปรับมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เกมเราตามหลังนะครับอันนี้ก็ตั้งไว้ที่2เหมือนเดิมได้นะครับแล้วก็นะครับแนวคิดการเล่นตั้งไว้ที่บุก การคุมตำแหน่งครับตั้งไว้ที่อิสระการบุกนะครับก็จะเป็น2 1 1นะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งเป็นระบบนะ การตั้งรับครับเป็น2 1 2แล้วก็คุมพื้นที่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการบุกนะครับ การคุมตำแหน่งของเขาที่ตั้งเป็นระบบนะครับเพราะว่านักเตะมันจะไม่วิ่งมั่วนะครับนะอันนี้ก็อาจจะได้ผลอยู่เหมือนกันอันนี้ต้องลองเอาไปใช้ดูสำหรับแผน424โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคแผน424ลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าเกิดว่าใช้ดีคอมเมนต์บอกต่อๆกันได้นะครับนะเพราะว่า EP ที่แล้วนะครับผมแจกเทคนิคแผน43 Holding มีคนขึ้นแชมเปี้ยนได้ด้วยนะครับโอเคฝากกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเทคนิคแผนไหนครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าแต่มีแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ